โอ้โห ฝีมือทำเก้าอี้ไม้เนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่เจ๋ง ท่านปรมาจารย์ช่างไม้แกนี่มันสุดจัด แกเอาไม้สนที่ผ่านการนึ่งจนนุ่มๆกำลังดี คงจะนุ่มเหมือนขนมปังอบใหม่ๆมั้ง ออกมาแล้วออกแรงบิดแบบเนียนกริบ โค้งไม้ได้เป๊ะ จนเข้ากับที่นั่งแบบไม่มีช่องว่างแม้แต่มิลเดียว แรงที่แกใช้ในการดัดนี่มันเหมือนกับกำลังนวดแป้งซาลาเปาเลยครับ คือมันพอดีพอดี ไม่ทำให้ไม้แตกหัก แถมยังโค้งได้รูปทรงสวยงาม จากนั้นก็คว้าค้อนมาตอกตอกตอกอย่างรวดเร็วเพื่อยึดให้แน่น แล้วก็ใส่ไม้ค้ำยันสองอันเข้าไป ตอกซ้ำๆให้แน่นปึก ขาเก้าอี้ข้างก็ทำแบบเดียวกันเป๊ะ เอาเฮ้ย งานนี้ทั้งงานไม่มีตะปูแม้แต่ดอกเดียว แต่กลับแข็งแรงกว่าใช้หมุดยึดซะอีก ทำเสร็จปุ๊บ เก้าอี้ไม้สุดแข็งแกร่งก็ปรากฏตัว เก้าอี้ตัวนี้มันถึงขั้นที่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเดินจากไปแล้ว แต่เก้าอี้ยังอยู่ มันมีเสน่ห์แห่งงานฝีมือที่เฟอร์นิเจอร์เครื่องจักรทำไม่ได้เลยจริง ๆ เก้าอี้ไม้ไผ่ที่เกือบจะกลายเป็นตำนาน ที่พีคกว่านั้นคือ ฝีมือทำเก้าอี้ไม้ไผ่ที่ใกล้จะสูญหายไปแล้ว ท่านปรมาจารย์เอาไม้ไผ่ที่ตัดไว้แล้วมาลนไฟให้อ่อนตัว โอ้โห ไม้ไผ่ก็พลันกลายเป็นเหมือนริบบิ้นที่เชื่อฟังสุดๆ แกก็ดัดดัดงองอ ประกอบให้ได้ตามแบบที่นั่ง แล้วเอาเชือกมาผูกยึดสี่มุมไว้ จากนั้นก็ใส่ไม้ไผ่ซี่เล็ก ๆ เข้าไป แล้วที่เด็ดคือแกเหลาไม้ไผ่นั่นแหละ ให้เป็นตะปูไม้ไผ่ แล้วก็เสียบยึดตามรูที่เจาะไว้ แน่นกริบ ไม่มีหลวมคลอนในแม่คุณ เพียงเท่านี้เก้าอี้ไม้ไผ่ที่ทนทานต่อการใช้งานก็สำเร็จ มันเบากว่าเก้าอี้ไม้ แต่ความมั่นคงไม่ลดลงเลย บอกเลยว่าฝีมือแบบนี้ คนยุคเราแทบไม่เคยเห็น มันกำลังจะหายไปแล้วจริงๆ